Oh, oh, oh. I want to sing a song to you, to me. Oh, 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 da, da la, da la. Oh, oh, oh. I want to sing a song to you, to me.
บทเรียนที่2เลิกร้องโวยวายอยากได้อะไรให้พูดดีๆยิ้มบานหน้าใส ทำได้อย่างนี้ เจ้ามังกรตัวดีต้องหนีหายไป เย้ สวัสดีฉันชื่อดอร่ากับดอลลี่ แล้วเธอล่ะชื่ออะไร เธอชื่ออะไร เธอชื่ออะไรไหนบอกเราหน่อยสิ สวัสดีป๊อกกี้กับโดนัทวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดีล่ะ ไปเที่ยวสวนสนุกแล้วเธอพาเราไปใช่ไหม แม่ ถึงหรือยังจ๊ะ
Oh, oh, oh. I want to sing a song to you, to me.